ไม่หลวงตาก็ทำจากกุฏิกับศาลาเหรอ ตอนนี้ก็ทำวัดเหมือนกัน ก็ก็เมื่อก่อนก็ทำนะ ทุกวัดเขาก็ทำนะ สามหมื่นกว่าวัดก็เขาก็ทำอยู่นะ แต่พระก็ทำอ่าบวชมาก็ท่องสวดมนต์เพื่อจะไปรับนิมนต์สวดให้โยมฟังนะ พอท่องเอาจบแล้วนะ ก็สึกไง เพราะไม่ได้ปฏิบัติ แค่มาท่องเอาเฉยๆไม่ได้ปฏิบัติ หลวงตาก็ท่องนะ ท่องเอาซะจนเกือบหมดอ่ะ จริงไหมล่ะเพื่อจะไปสวดงานนั้นงานนี้ครูบาอาจารย์ก็บอกสวดก็ท่อง ทำวัดเช้าวัดเย็น พอสวดได้แค่นั้นแล้วก็สึกสึก ตอนนี้พระที่สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นเนี่ย กับเหลือ น้อยลงน้อยลงอ่ะนะเพราะมีแต่พิธีกรรมไง